ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รถสวยเดียวสมาร์ทคาร์วันนี้ผมเดียวธนัท จะพาท่านผู้ชมมาดูการส่งมอบรถยนต์ Toyota Altis นะครับวันนี้กับคุณก๊อฟนะครับเดี๋ยวขอเกริ่นนิดนึงเป็นแฟนพันธุ์แท้นะครับรถสวยเดียวสมาร์ทคาร์ ติดตามมาอยู่หลายปีมากนะครับวันนี้เจอรถสวยถูกใจ นะครับซื้อจองจัดไฟแนนซ์รู้ผลภายใน30นาที วันนี้นะครับมารับรถได้ฤกษ์ช่วงเช้าจะมาพาท่านผู้ชมมาฟังเสียงของผู้ใช้บริการรถสวยเดียวสมาร์ทคาร์นะครับสวัสดีครับคุณก๊อฟ
เดี๋ยววันนี้ผม
สวัสดีครับ
ครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะสอบถามคุณก๊อฟเกี่ยวกับ การมาใช้บริการรถสวยเดียวสมาร์ทคาร์นะครับว่ามีความประทับใจยังไงบ้างนะครับสักครู่นะครับคุณก๊อฟครับ
ก็เป็นนี้รถดีมากครับ มีสภาพรถสวยใหม่ เครื่องแน่นเปี้ยะ
นั่นเปี้ยเลยครับ
ครับผมใช้บริการมาหลายคันแล้วครับเต็นท์นี้
หลายคันแล้วใช่ไหมครับ
ติดตามมานานมาก
ซื้อมากี่คันแล้วคุณก๊อฟ
ซื้อมาน่าจะประมาณ6-7คันได้ครับ
โอ้ขอบคุณมากครับเป็นแฟนพันธุ์แท้รถสวยเดียวสมาร์ทคาร์เลย
ครับ
วันนี้คุณก๊อฟได้รถอะไรไปกลับบ้านไหมครับวันนี้
Toyota Altis ครับ
Toyota Altis นะครับ
ครับผม
โอ้โห ครับผมแล้วไม่ทราบว่าวันนี้คุณก๊อฟได้โปรโมชั่นอะไรไปบ้างครับ
ก็มีถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีครับ แล้วก็มีรถสไลด์คาร์ด้วยครับ ฟรี1 ปีครับ
อ๋อ 1 ปีนะครับโอเคผมสอบถามนิดนึงถ้ามีโอกาสเนี่ยคุณก๊อฟ
ครับผม
จะแนะนำหรือบอกต่อเพื่อนนะครับมาใช้บริการรถสวยเดียวสมาร์ทคาร์หรือเปล่าครับ
แน่นอนครับ แนะนำครับ5ดาวเลยครับ
โอ้ ขอบคุณมากครับผม ครับ ทางทีมงานรถสวยเดียวสมาร์ทคาร์ต้องขอขอบคุณคุณก๊อฟด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปดูการส่งมอบที่รถอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้นะครับกับ Toyota Altis CNG ปี 2010 คันนี้ส่งมอบ นะครับเช้านี้เลยเจ้าของตัวจริง มารับรถแล้วเซ็นสัญญาไฟแนนซ์รู้ผลภายใน30นาที นะเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมดูโดยรวมก่อนคันนี้มี นะครับมีคู่รักแล้วนะครับจะส่งมอบเช้านี้แล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตส่งมอบรถก่อนนะครับนะครับตอนนี้คุณก๊อฟได้ฤกษ์รับรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณคุณก๊อฟมากนะครับสวัสดีครับขอให้รถคันนี้นะครับ เป็นรถนะครับคู่บารมีนะใครได้ไปคันนี้ขอให้แคล้วคลาดร่ำรวยร่ำรวยเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับวันนี้บอกแม่ย่านางส่งมอบเรียบร้อยแล้ว นะครับ เรียบร้อยครับคุณก๊อฟครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นะครับ คุณลูกค้าท่านใดที่พลาดคันนี้ยังมีคันอื่น นะครับ Toyota Vios นะ Suzuki Swift Mazda 2 ยังอยู่นะครับ อันนี้ผมส่งมอบเรียบร้อยแล้ว นะท่านใดที่สนใจ นะครับถ้าชอบฝากกด ติดตามกด Subscribe กดกระดิ่ง นะครับ ให้กับรถสวยเดียวสมาร์ทคาร์ด้วย เรียบร้อยแล้วครับขอบคุณครับ ส่งมอบเรียบร้อยกับ Toyota Altis รถสวยเดียวสมาร์ทคาร์นะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจติดตามในโซเชียลมีเดียเพจ Facebook เดียวสมาร์ทคาร์ เบอร์ติดต่อเบอร์โทร 0830694479 อีกเบอร์หนึ่งนะครับเบอร์โทร 0863134566 วันนี้ผมเดียวธนัทต้องขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ